สวัสดีครับมาดู พระเครื่องวันนี้นะครับ พระร่วง รางปืนนะครับปี14ออกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเกษมบุกเสกนะพิธีใหญ่ เอา700นะครับอันนี้ เพิ่งขายไปเมื่อหน่อยนี้ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี58เม็ดสีนะครับองศาชัดเจนนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี58แปะทองสวยๆ ยัน อยู่ตรงกลางตรงๆแบบนี้นะครับ
เล่นเป็นเพื่อนเลย
รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี58รูปถ่ายยอดนิยมนะของย้อนยุคหลวงพ่อกวยนะครับ และมากด้วยประสบการณ์แปะทองสวยๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เนี่ยเอา
พี่ พี่เรียกอะไรเรียกพี่อะ
4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม สวยๆพร้อมเลี่ยมกันน้ำ องค์นี้น่าจะเป็นไหล่แตกนะครับบล็อกไหล่แตก พระสวยผิวประหลอดนะพระสวยเก็บดีมาก นะเอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม
น้องอะไร
หลวงปู่เอี่ยม
เอ้ย
วัดโคนอนนะครับ
จำตอนที่หนึ่งได้กันปะ
ปี14หลังยัน4นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี14หลังยัน4สวยๆ
อ้าว
ผิวไฟตามซอกยังสวยอยู่นะครับ เอา 1,500 บาทนะครับเหรียญประสบการณ์
โดนหมุนไปเลยหมุนพิฆาต
ปี14นะครับสร้างน้อยนะ เอา 1,500 บาทนะครับ ดันหลังยัน4หลวงพ่อ ทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูง หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงปี 2520 ศิษย์สร้างถวายนะครับศิษย์ PTC สร้างถวาย เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ผิวออกลุ้ง หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มากมายนะพระของท่านแพงทุกรุ่นนะ เหรียญนี้สวยๆแชมป์เลยลุงๆแบบนี้นะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท ปิดตาวัดปราสาทเนื้อผงใบลานนะครับปิดตาวัดปราสาทเนื้อผงใบลาน ตาวัดปราสาทเนื้อผงใบลานเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเนื้อสวยฟูๆ ฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินฟ้าผ่าฟ้าคำลนนะครับ ต่อโค้ดชัดๆนะครับ ต่อโค้ดสวยๆเลย ผิวพายเงินนะครับออกดำ ฟ้าคำลน เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ปืนแตกแจกแม่ครัวนะครับปืนแตกแจกแม่ครัว700 บาทวันนั้นใครไม่ทันก็ มีมาอีกหนึ่งองค์นะครับ700 บาท แจกแม่ครัว เหรียญ ครบรอบ100 ปีเกิดหลวงพ่อปานหลังยันเกาะเพชรหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกปี 25118นะครับเอา300สวยๆก็ไหลทอง300ลูกอมเก่านะครับจานดินสอเนี่ยจานดินสอ เจ้าของบอกเป็นตีเป็น ของหลวงพ่อ หลวงปู่ดูนะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เจ้าของตีมาอย่างนั้นนะ ใช่เป็นไม่รู้ที่แล้วกันแต่ว่าพระแท้นะครับลูกอม เอา500นะครับ500 บาท สวยเนื้อสวย เหรียญพปลนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นซีนเดิมแบบนี้หรือเปล่านะออกจาก วัดแบบนี้หรือเปล่านะปี23หรือว่าเขาเป็นซองเก็บของเขาไม่รู้นะแต่ว่าได้มาแบบนี้นะครับ เดิมๆเลย บ้านๆนะครับเอา 1,500 บาทนะพ่อเกษมผิวลุ้ง พปลพ่อเกษม สวยนอนซีนนะครับพระสวยนอนในซีนเลย มาอย่างเงี้ย ยังไงมา เนี่ย มาแบบเนี้ยแล้วก็เขียนมาเขาเขียนไว้ใส่จะกันลืมนะครับ ปี23 1,500 บาท ขุนแผนดาบไขว้อาจารย์ชุมชัยคีรีปี2511นะครับ เนื้อว่าน ผสม เขาเรียกว่าว่านสบู่เลือดนะจะออกม่วงๆแบบนี้นะหลังพอกข้าง
เขาทึบเลย
อาจารย์ชุมนะฆราวาสเขาอ้อนะครับ ตำนานสายเขาอ้อเลย เอา700ขุนแผนหลังดาบไขว้
ชาโดว์ชาโดว์
แหนบหลวงพ่อเต๋คงทองแหนบสกรีนนะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง แหนบสกรีนหลวงพ่อเต๋คงทองเอา 1,000 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงพ่อเกษมเนื้อนวะ ออกวัดศรีวิชัยจังหวัดชัยนาทนะครับปี2518ซีนเดิม จากวัดแบบนี้นะครับ เอา700นะฮะ700 บาท อันนี้จะออกเป็นเข้มขังหน่อยจะออกแดงนะนวะออกแดง700 บาท ปิดตาวัดปราสาทเนื้อชมพูนะครับออกโซนไปทางชมพู เอา 1,500 บาท
โอเค
เนื้อเป็นลาแล้วขึ้นลาขึ้นฝ้าหมดแล้วนะ
บ้านบ้านบ้าน
วัดปราสาทปี06หลวงพ่อเพี้ยนครับหลวงพ่อเพี้ยน
อะไรวะคนใต้
3 4
ฮะ
5เนี่ย500 บาทนะครับหลวงพ่อเพี้ยน500
โอ้โห
บาท หลวงพ่อแช่ม เอา500 บาทเท่ากัน ฉลองพัดยศชั้นเอกนะครับฉลองพัดยศชั้นเอกหลวงพ่อแช่ม500
เชื่อ ตอนนั้นมันมาด่ากู
บาท ใครสนใจนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทักไลน์นะ นี่นะไลน์ค้นหา ID ไลน์นะครับ ACALLVETE นะครับ ถ้าค้นหา ID ไม่เจอนี่ค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ 0967276947 นะครับสวัสดีครับ
จำได้มันขำอะไรอ่ะขำไม่ฟังเลย